มาแล้ว ว้าว นี่แหละพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
บ่นอะไรของหนูเนี่ย ฮะ บ่นอะไร
ไม่ได้บ่นกำลังพูดสโลแกนของฮีโร่อยู่
ฮะ สโลแกนฮีโร่ ฮีโร่อะไร
ก็นี่ไงฮีโร่ในดวงใจหนูสไปเดอร์แมน
อ๋อ อยากเป็นสไปเดอร์แมน ว่างั้น
ใช่แล้ววันเนี้ยจะเป็นฮีโร่
อ๋อ ทำอะไร ทำเลยลูก ไปละ
ได้เวลาของเราแล้ว
Take me time, but eventually I'll get there. I'm a tiger on the loose, I'm a menace in the booth, I'm the medicine you're afraid to take. I'm the gasoline and the devil in your gut that you're fighting just to keep it bay. Kinda like the view with the dice in the mirror, top down with the rims and gold. So baby, pour me a drink, I'm gonna let out the freak, be back and the beer's still cold. I can feel your fears, whisper in your ears, telling you to run away. Let out the beast. Let 'em run, let 'em eat, stone cold killer. Let out the beast. Let 'em bang on the streets like Godzilla. Godzilla. The beast. Let 'em run, let 'em eat, stone cold killer. Let out the beast. Let 'em bang on the streets like Godzilla. I'm a siren in the night, throwing smoke in the sky at the scene behind the yellow tape. I'm a comic book villain and I just made a killing and I'm waiting for the man in the cave. 'Cause the sun went down, ain't no
ไม่นะ จะตกแล้ว
ฮะมีคนต้องการความช่วยเหลือ
เฮ้ย ไม่ตก เฮ้ย เฮ้ย สไปเดอร์แมน มาไงเนี่ย
พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
โอ้โห คำพูดเหมือนในหนังเป๊ะ ดูหนังมากไปปะเนี่ย
วันหลังก็ระวังหน่อยนะครับ
อะไรของเขาอะ แต่ก็มาได้ทันเวลาพอดีเลยนะเนี่ย ไม่งั้นตกเลยนะเนี่ย
มีคนต้องการความช่วยเหลืออีกแล้ว
เฮ้ย
พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
โอ้โห เนี่ยเหรอซุปเปอร์ฮีโร่ที่อยากเป็น
ไม่ต้องกลัว ถ้ามีเหตุร้ายอะไรอ่ะ หนูมาช่วยเอง
อุ้ย มียิงใยออกไปด้วย เฮ้ย ไม่น่าให้ลูกดูหนังเยอะเลย แต่ก็มาทันเวลา ไม่งั้นอะร่วงลงพื้นแล้ว
แม่ เมื่อกี้นี้นะ ถ้าอัดวิดีโอไว้ทันอะอย่างเท่เลย อยู่ๆ มาจากไหนก็ไม่รู้ มารับท่านเฉย
บ่นอะไรอะเจ๊
อืม
นี่ เห็นน้องยัง
ซีซ่าเหรอทำไมอ่ะยังไม่เห็นเลย
ใช่ยังไม่เห็นเลย
โอ้โห เห็นแล้วจะตกใจ อย่างนี้เลย
อะไรอะ
เออ
อะไร
ก็สไปเดอร์แมนไง น้องอ่ะมาเต็มยศเลย ทั้งชุดทั้งหน้ากาก
ฮะ หมายความว่าไง
นั่นดิหมายความว่าไงอ่ะ
ก็น้องอ่ะใส่ชุดสไปเดอร์แมนมาเต็มชุดเลย ทั้งชุดสไปเดอร์แมน ทั้งหน้ากากสไปเดอร์แมน คงคิดว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมนมั้ง
อ๋อถึงว่าวันที่ไปยืมตังค์อ่ะบอกว่าเป็นฮีโร่
อืม
ฮะ อยากเป็นฮีโร่ คือ
ก็วันนั้นถามอ่ะว่าน้องเก็บตังค์เยอะไว้ทำไมน้องบอกอยากเป็นฮีโร่
อืมสงสัยน้องอ่ะจะเก็บตังค์มาซื้อชุดแน่เลย
อืม
อ๋อ รอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
โอ้โหจริงจังแฮะ
เออ
<laughs> ซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริง
จากเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวน้องอ่ะจัดการเอง
<laughs> ว่าละช่วงนี้ทำไมได้แต่เกมสไปเดอร์แมนสงสัยจะอิน
นั่นดิ อินเยอะซะด้วย
เฮ้ย แต่เมื่อกี้เขาทำขวดน้ำตกอ่ะ น้องมารับทันเฉย
หรอ โอ้โห ท่าทางจะเตรียมพร้อมน่าดู
นั่นดิ
แม่ เห็นน้องยัง
เห็นแล้วเมื่อกี้แม่ทำขนมปังตกไม่รู้มาจากไหนฟ้าแฟบเลย
อุ้ยเหมือนของหนูเลย
โอ้ สงสัยจะเป็นเอามากแฮะ
แม่ ต้องพาน้องไปหาหมอไหมเดี๋ยวน้องจะหนักกว่าเดิม
นั่นดิแม่
อืม
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเด็กอ่ะเขามีจินตนาการสูง
โห สูงเกินเลย
นั่นดิ
มาซะเต็มเลย
ดูดิโอ้
โอ้
คนขอทางหน่อย
ทำไม จะไปปราบไวร้ายเหรอ
เปล่าพอดีไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้ยปวดฉี่
ไอ้หลบทางแล้วจะไปทำไมเขาหน่อย
ไปไปไปเดี๋ยวฉี่จะแตก
โห โอ้ยซุปเปอร์ฮีโร่ก็ปวดฉี่เป็นแฮะ
นั่นดิ แล้วจะเป็นงี้อีกนานไหมเนี่ย
เออนั่นดิ
I'm a tiger on the loose, I'm a menace in the booth, I'm the medicine you're afraid to take. I'm the gasoline and the devil in your gut that you're fighting just to keep it safe. Cadillac the view with the dice in the mirror, top down with the rims and gold. So baby, pour me a drink, I'm gonna let out the freak, be back and the beer still cold.
I can feel your feet.